เจ้า ตักหอยออกแล้ว เฮาก็จะมาเอาฝาหน้ามันออกเนาะ ก่อนจะเอามาต้มนี่ อี่แม่เปิ้นได้กกก้นเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ล้างผักแล้วก็เอาผักมาใส่หม้อแก๋งเลยเจ้า ดู ใส่ข้าวคั่วลงมาเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็จะชิมดูก่อนเนาะ หลังจากตี้เฮาเติมชูรสไปเจ้า กับข้าวคั่วเนาะ เป๋นไง
ลำเผ็ดหน่อย
<laughs> ตำเองเผ็ดเอง ลำอยู่เผ็ดหน่อยวะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะแกงหอยจูบเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า หอยจูบเนาะ อี่แม่เปิ้นก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เอามาตั้งน้ำเจ้า ต้มก่อนเนาะ เฮาก็จะต้มหอยก่อนเจ้า นี่เจ้า หลังจากเฮาต้มหอยมาสักกำเนาะ เฮาก็จะตักหอยออกก่อนเจ้านี่ เจ้า ตักหอยออกแล้ว เฮาก็จะมาเอาฝาหน้ามันออกเนาะ ก่อนจะเอามาต้มนี่ อี่แม่เปิ้นได้กกก้นเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ดู นี่เจ้า เฮาจะมาต๋ำเครื่องแก๋งแล้วเจ้า ใส่เม็ดผักป้อมลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่จะไคร้ซอยลงมาเจ้า นี่เจ้า ขาดบ่ได้คือข่าวะ ใส่ข่าลงไปเจ้า หอมๆ เลย ต๋ำข่ามาแล้วหอมทันทีเลย นี่เจ้า ตามด้วยหอมขาวเจ้า แล้วก็ตามด้วยหอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ต๋ำพริกเครื่องแก๋งหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า
น้ำห่าตวยหน่อยหลวดเลย
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำห่าลงมาหน่อยนึ่งเจ้า หลังจากตี้เฮาแกะอันฝาแล้ว เฮาก็มาใส่หม้อแก๋งเหมือนเดิมเจ้า ต๋ำพริกมาแล้วก็เอาพริกแก๋งลงเลยเจ้า เทน้ำล้างครกลงมาเลยเจ้า อื้อหือ วันนี้เครื่องแก๋งหอมฮวยๆ มาเลยนะนี่นะ ระหว่างตี้เฮารอแก๋งสุกเนาะ อี่แม่เปิ้นก็จะมาล้างผักเจ้า ตะกี้เปิ้นได้ไส้เด็ดๆ แจ้น้ำไว้ละนี่ เฮาก็จะมาส้ยๆ เนาะ นี่เจ้า ผักก็จะมีบ่าเขือ บ่าถั่ววะ ผักป้อมเปอร์ ผักแควะ ยอดน้ำแก้วเจ้าวันนี้นะ ล้างผักแล้วก็เอาผักมาใส่หม้อแก๋งเลยเจ้า ดู วันนี้ผักนักหน่อย แก๋งหอยเจ้า แก๋งแคหอยจูบเนาะ หอยก็นักเน่อวันนี้นะ วันนี้หอยตั๋วใหญ่ขนาด ตั๋วอ้วนๆ เลยวันนี้ นี่เจ้า เติมชูรสลงมาเจ้า นี่ วันนี้มันก็จะมืดๆ แน่เนาะ มันค่ำแล้วนะวันนี้นะ <laughs> นี่ แล้วก็จะมีข้าวคั่วเจ้า ใส่ข้าวคั่วลงมาเจ้า
ใส่มันนักมัน
นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็จะชิมดูก่อนเนาะ หลังจากตี้เฮาเติมชูรสไปเจ้า กับข้าวคั่วเนาะ เป๋นไง
ลำเผ็ดหน่อย
<laughs> ตำเองเผ็ดเอง ลำอยู่เผ็ดหน่อยวะ ดู
พอละ
โอ้โห ได้เติมอย่างละเรียบร้อยวะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะกิ๋นข้าวแลงกั๋นแล้วเนาะ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะตักใส่ถ้วยแล้วเจ้า ดู อุ้ย พร้อมกิ๋นแล้วเจ้า กับข้าวมะแลงนี่เนาะ ก็จะแลงนะ วันนี้ค่ำเลยแหละนี่ แกงแคหอยมะม่อเจ้า
ค่ำผลจ้ะ
วันนี้อี่แม่เปิ้นได้ใส่หน่อไปตวยเน่อ วันนี้มีหน่อหน่อยนึ่งเหมาะขนาดเจ้า ดู นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงแคหอยจูบมะม่อเนาะวันนี้นะ มีหน่อตวยนะเจ้า วันนี้นี่ลำขนาดเน่อ เป๋นเมนูอาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือลำๆ เลยเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ